ข่อยสิไปงานเอาบุญเขาไปงานแต่งนี่งานแต่งลูกน้องนี่
งานแต่ง
เออ
มึง
ไม่หยัง
เว้ยเดี๋ยวกูเดี๋ยวข้างหลังวะแบบ
รอจิให้รอจังมือแน่เว้ยอยู่กับให้แต่หน้าให้แต่สวนนี่หาเมียก็ได้ใส่จะเฮ็ดเมียให้รอจังมือแน่โอ้ยกูละเบื่อนายเมียกูถ้าออกงานหามอยู่บ้านจะซื้อกับอะไรอี้เฮ้ยบ่อยากเข้าสังคมไหมอยู่ให้อยู่หน้านะบ่อยากเข้าสังคมไหมอืมเบื่ออะไรอืมอยู่บ้านบ่ว่าอยู่บ้านให้ไปงานกูติ
แม่นผู้ใดวะก็แต่งโตเท่เทวะมันแม่นบักต้อมบ่วะต้อม
ไม่ยังไม่ยังอีกอุ้ยมาอีกแล้ว
โย่บ้า
ไม่ยังฮะ
มากูนึกว่าผู้ใดแม่
เอ้าก็ค่อยละเจ้าไหม
แต่งโตเดี๋ยวมึงมึงจะไปไหนมึงจะออกงานดิ
ค่อยสิไปงานเอาบุญเขาไปงานแต่งนี่งานแต่งลูกน้องนี่
งานแต่ง
เออ
มึง
ไม่ยัง
เว้ยเดี๋ยวกูเดี๋ยวข้างหลังวะแบบ
รอจิให้รอจังมือแน่เว้ยอยู่กับให้แต่หน้าให้แต่สวนนี่หาเมียก็ได้ใส่จะเฮ็ดเมียให้รอจังมือแน่ไม่ยัง
เนี่ยมีกระเป๋าพร้อมกระเป๋าเท่มีเงินอยู่บ่เนี่ยนะฮะ
ฮะ อืมนี่เด้อ
มีเงินซะซองเขา
เฮ้ยระดับข่อยแล้วเนาะมันยังสูงอีกเงินจังได
โอ้
ไปงานแต่งลูกน้องเนาะ
โอ้
อืมระดับลูกน้องไม่ยังจะไปน้ำสิ
ฮ่าฮ่าฮ่าอีหยังหัน
ให้ช่องด้วย
ใส่ซอง
เออ
แม่มันคือสิใส่หนักแท้วะ
โอ้ลูกน้องมือขวาข่อยเนาะ
นี่สัมผัสได้เลย
โอ้จังหูผสมกับลูกพี่เนาะ
แม่เนาะเอ้ย
มามามาทานี่แป๊บนึง
โอ้ยเอาจะไปไหนอีก
งัวท่านได้พ่อหยาไปให้หยางัวซะก่อนทานี่แป๊บนึง
ไปเติมยางงัว
เติมหยางัวซะก่อน
บักต้อมมึงแล้วนะติเร็ว
เฮ้ยเมียก็เลยห้องว่าละไปอยู่นี่ละไปอยู่ไปอยู่อืม
เฮ้ย
เมียห้องแล้ว
งองแล้ว
พูด
แล้วแววหยางัว
เฮ้ยสาวงัวบอกมาแล้ว กินทาเดี๋ยวมาบอกมาแล้วผมจะไปงานบุญกัน
ไปงานบุญ
เออมาหาอหยัง
โอ้ยกูว่าสิส่วนมึงไปเก็บเห็ดเพาะนี่แหละ
เก็บเห็ดอีกแล้ว
เออ
เห็ดเพาะว่านกินวอดดิไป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 จะไป
เป็นอะไรแซ่บบ่แกงเห็ดเพาะเมื่อวานเนี่ย
โอ้ ยเมียก็เททิมหมดเนาะมันว่าเห็ดเน่าเนาะไปเมื่อ
เดี๋ยวพ่อดีแล้วกูเอาแล้วนั่นนั่นมึงไปซะเออเออ
เออเขาจะไปเอาบุญงานแต่งเขาก่อน
เออไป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 
ไหม
เอาเอาไปถุงยางอ่ะ ไปห่อตัว
โอ้ยหุงทุนอยู่หลายอยู่
มันจะยำไม่ได้แล้วมันยำอยู่บ้านเอา
เออไม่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 
เออไปไปแล้ว
อืมเฮ้ยเออพ่อมาสัน
มาไวๆเร็ว
เร็วอืมนี่ล่าขนาดนั้นมั้งแต่งตัวยังก็ซากเราแต่งตัวจะเศร้าจะเก้าโมงให้แล้วอยู่
ๆโอ้คืน
อืม
ลีลานะมึงนี่